สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลายหลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอหรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้วหรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อยดูแบบไม่ต้องเปื่อยเปิดกันไปยาวๆหลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่หกร้อยเก้าสิบด้านนอกรอยแยกอวกาศที่อยู่ในทะเลเมคายังมีอสูรจำนวนมากรวมตัวกันอยู่รอบๆพวกมันยังไม่ลืมพายุเขตอาคมที่ขับไล่พวกมันออกมาจากรอยแยกอวกาศเมื่อไม่กี่เดือนก่อน อย่างไรก็ตามรอยแยกอวกาศนั้นคือบ้านของพวกมัน การวนเวียนอยู่แถวนี้ก็เพราะไม่อยากไปไหนยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งขุ่นเคืองแต่ไม่มีตัวไหนกล้าเข้าไป สุดท้ายก็ได้แต่คำรามแบบเสียงต่ำๆวันนี้ร่างสีขาวหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาจากรอยแยกรูปร่างเขาทำให้อสูรเหล่านั้นล่าถอยพวกมันสัมผัสถึงกลิ่นอายที่ออกมาจากร่างกายวังหลินได้ เมื่อวังหลินก้าวเดินออกมาจากรอยแยกอวกาศ สายตาก็กวาดมองเหล่าอสูรมากมายนั้นเขาก้าวเดินและหายตัวไป จนกระทั่งวังหลินหายตัวไปพวกอสูรรอบด้านจึงค่อยๆเข้าไปใกล้รอยแยกอวกาศ บางส่วนเข้าไปข้างในอย่างระมัดระวังหลังจากพบว่าไม่มีอันตรายส่วนใหญ่จึงกลับเข้าไปในรอยแยกวังหลินทะยานผ่านดวงดาวพร้อมกับมุ่งหน้าออกไปบางครั้งปรากฏตัวขึ้นแต่ก็เลือนหายไป ไม่นานนักตัวเขาจึงมาถึงปลายขอบของทะเลเมคาที่นี่มีแดนสวรรค์แห่งใหม่ตั้งอยู่ แผ่นดินที่ลอยอยู่ด้วยแม่น้ำสีเงินกำลังเรืองแสงห่อคุ้มบริเวณเขตอาคมผันผวนดังกึกก้องจากการที่ปกป้องแดนสวรรค์ สีหน้าท่าทีวังหลินนั้นไม่เยือกเย็นอีกแล้ว ที่นี่คือสถานที่ที่เขาสร้างขึ้นถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งในโลกแห่งถ้ำนอกเหนือจากดาวซูซาคุมีคนที่เขารู้จักอยู่หลายคนที่นี่จึงไม่สามารถละทิ้งไปได้ แม่น้ำสีเงินจากอัญเชิญนาทีมีเขตอาคมอยู่มากมายแต่มันไม่ทรงพลังมากพอ ก่อนหน้าวังหลินไม่ได้มีความสามารถในการทำให้เขตอาคมแข็งแกร่งแต่ตอนนี้เขาทำได้ เขาไม่ได้เข้าไปในแดนสวรรค์แต่ว่ายืนอยู่ด้านนอกมองแม่น้ำสีเงินนั้นแสงโลหิตแนวนอนที่หายไปจากดวงตาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและเรืองแสงสีแดงน่ากลัววังหลินได้ยกมือขึ้นสะบัดลงไปเส้นโลหิตในดวงตาปรากฏขึ้นเบื้องหน้าและลอยเข้าหาแม่น้ำสีเงินพริบตาเดียวเส้นโลหิตในดวงตาจึงเปล่งประกายพร้อมกับเส้นโลหิตที่อยู่ด้านนอกราวกับพวกมันเชื่อมต่อกัน ทั้งสองทะยานเข้าหาแม่น้ำสีเงิน หลังจากเสร็จสิ้นวังหลินมองไปที่ดวงดารา เส้นกฎเกณฑ์นั้นผ้ามัวปรากฏขึ้นเขาขยับแขนเข้าใส่เส้นจำนวนมากรวมกันอยู่รอบแม่น้ำสีเงินแบบนี้น่าจะทำให้แดนสวรรค์ปลอดภัยจากการค้นหาวิญญาณดวงที่สาม วังหลินเดินเข้าหาแม่น้ำ เมื่อเขาเข้ามายังแดนสวรรค์ ปรมาจารย์หงซานและคนอื่นจึงสังเกตได้ ทั้งหมดตื่นจากการบ่มเพาะ และทะยานสู่ท้องฟ้า ชิงหลิน ชิงสุย ซือทูหนาน เจ้าเมคาใต้พรรคพวกทั้งหมด ลอยตัวขึ้นมองดูร่างสีขาวนั้น มีหลายคนที่วังหลินคุ้นหน้าคุ้นตา เมื่อพวกเขาได้เห็นร่างสีขาว จึงเผยรอยยิ้ม วังหลินก็มองใบหน้าคนเหล่านี้พร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น เขาเห็นผีเสื้อสีชาติอยู่ข้างกับชิงสุย แน่ชัดแล้วว่าพ่อลูกคู่นี้ได้รู้จักกันแล้ว เขาเห็นชิงซวงอยู่ด้านหลังชิงหลิน ห่างออกไป ยังมีชายอีกคนที่มองชิงซวงอย่างเงียบๆ สีหน้าท่าทีซับซ้อนและเศร้าสร้อย แต่ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้สึกพอใจ เขาคือโจหยี วังหลินก็เห็นโจหลีด้วย ในใจเขานั้นแม้โจหลีจะเป็นหญิงสาวแต่นางก็ยังเป็นเด็กอยู่ดี เจ้าพยัคฆ์ยังอยู่ข้างกายโจหลีเหมือนเดิม วังหลินก็มองผ่านทุกคน ข้ากลับมาบ้านแล้ว ประโยคนี้ได้เกิดเสียงตะโกนขึ้นในแดนสวรรค์ ทางด้านทิศตะวันตกซึ่งเดิมทีว่างเปล่า แต่มีเผ่าหนึ่งจากแดนสวรรค์โบราณตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ที่แห่งนี้คือเผ่าแพรฟ้า ปรมาจารย์เต่าความฝันกำลังนั่งอยู่ในกระท่อมที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง เขามองท้องฟ้าพร้อมรอยยิ้ม ลูกสาวเขาคือรีเฉียนเหมยไม่ได้อยู่ข้างกายแต่กำลังปิดด่านบ่มเพาะ ปรมาจารย์เต่าความฝันรู้ดีว่าระดับบ่มเพาะของรีเฉียนเหมยนั้นอยู่ในระดับต่ำ เมื่อเขาพาคนของเผ่าแพรฟ้ามาที่นี่ จึงให้นางปิดด่านบ่มเพาะเพื่อทำความเข้าใจแก่นแท้ของตัวเอง หลังจากคุยกับสหายอีกหลายคน วังหลินจากไปพร้อมกับสื่อทูหนาน โจหลี หัวโต สื่อซานและคนอื่น พวกเขาตั้งถิ่นฐานอยู่ในภูเขาตอนเหนือ ช่วงเวลานี้วังหลินได้มาหาปรมาจารย์เต่าความฝันอยู่บางครั้ง พอได้ยินว่ารีเฉียนเหมยปิดด่าน จึงโล่งอกด้วยเหตุผลบางอย่าง บางทีเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ถ้าเจอรีเฉียนเหมย แม้แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกอะไรกันแน่ ระหว่างเขากับรีเฉียนเหมย อาจจะเป็นความกตัญญูหรือไม่ก็ความรัก ความกตัญญูไม่ใช่ความรัก คำพูดหลีเฉียนเหมยดังในหูวังหลิน แดนสวรรค์แห่งใหม่นี้เสมือนสวงสวรรค์ ห่างออกไปไกลจากความขัดแย้งของคนด้านนอกกำลังค้นหาวิญญาณดวงที่สาม เนื่องด้วยวังหลินกลับมาแล้ว เหล่าเซียนที่นี่จึงมั่นใจขึ้น ดำเนินชีวิตไปอย่างสงบสุข วังหลินอาศัยอยู่บนภูเขาแห่งหนึ่ง มีบ้านเรียบง่ายอยู่ที่นี่ สถานที่แห่งนี้คือบ้านของวังหลิน โจหลีไม่อยากจากไปไหน นางอยู่กับวังหลินเหมือนลูกสาว นางมักจะมองมาที่วังหลินเป็นครั้งคราว ด้วยความผูกพัน การมองโจหลีเติบโตขึ้นมา นอกจากได้รับความอบอุ่น วังหลินยังรู้สึกเจ็บปวด ความเจ็บปวดเป็นเพราะเขาคิดถึงหลีมู่หวาน สิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่อยู่บนดาวซูซาคุ เขารู้สึกเหมือนทำผิดกับหวานเอ๋อ ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่มีเพียงเขาที่รู้คนเดียว เป็นสิ่งที่เขามองเห็นได้เท่านั้น สองพันปียังพอให้เขาซ่อนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีสื่อสารหัวโตบ่มเพาะอยู่ที่นี่ การที่วังหลินชี้จุดผิดพลาดเป็นครั้งคราวพวกเขาจึงได้รับความเข้าใจอย่างมาก วังหลินคือโลหิตวิญญาณของหัวโตและปลดปล่อยผนึกธาตุเพื่อให้เขาเป็นอิสระทว่าหัวโตก็เลือกไม่จากไปไหน บางครั้งเขาก็มักจะมองไปที่ท้องฟ้าด้วยความหดหู่ วังหลินรู้ว่าหัวโตคิดถึงบ้านบ้านของเขานั้นไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วความทรงจำอันเจ็บปวดในวัยเด็กกลายเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขาและเขาไม่ยอมละทิ้งมัน สื่อสารเป็นคนเรียบง่ายเขาไม่คิดอะไรมากเขาเพียงต้องการบ่มเพาะเพื่อกลายเป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งสุดของอาจารย์เท่านั้น เมื่อใดที่อาจารย์ต้องการเขาเขาจะละทิ้งทุกอย่างแม้แต่ชีวิตตัวเอง ส่วนสื่อทูหนานมักจะดื่มสุรากับวังหลินตลอดทั้งวันตบหลังไปด้วยเขาดูมีความสุขเมื่อใดที่ดื่มราวกับลืมความกังวลไปทั้งหมดนานๆครั้งก็จะดื่มจนเมามองวังหลินด้วยความเศร้าเขาไม่ได้รู้สึกเศร้าเรื่องการเติบโตของวังหลินแต่เป็นเรื่องที่เขากลายเป็นราชาได้ไม่นาน โจหยีก็เข้ามาหาเพียงครั้งเดียวสีหน้าเศร้าโศกของเขายิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปอีกหลังจากดื่มกับวังหลินเขาไม่เคยพูดอะไรสักคำเพียงแค่ดื่มกับวังหลินมองวังหลินด้วยความภาคภูมิใจและเผยรอยยิ้มก่อนจะพยักหน้าและจากไปแผ่นหลังของเขาช่างอ้างว้างเขายังคงพยายามทำให้ฉิงซวงจดจำตัวตนหรือจำเรื่องราวเขาได้ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนเขาก็ยังเลือกจะรอแม้นั่นจะหมายถึงการรอไปทั้งชีวิตก็ตาม ไม่นานนักวังหลินจึงได้ใช้เวลาอยู่บนแดนสวรรค์แห่งใหม่นี้ไปหนึ่งเดือน ช่วงเวลานี้เขาได้นำตำหนักเทพที่ได้มาจากแดนสวรรค์อัศนีออกมา นำวิชาเทพข้างในทั้งหมดออกมามอบให้กับชิงหลินและคนอื่น พวกเขาอยากจะจัดแจงวิชาเทพเหล่านี้เพื่อส่งต่อออกไปทำให้ระดับความแข็งแกร่งโดยรวมของแดนสวรรค์เพิ่มพูนขึ้น ขณะเดียวกันด้านนอกแดนสวรรค์ความยุ่งเหยิงขนาดยักษ์ค่อยๆเผยออกมา สี่ขุนพลได้ใช้วิชาพิเศษเพื่อค้นหาวิญญาณดวงที่สาม รวบรวมพลังของแต่ละคนใช้โลหิตเทพเข้าช่วยเหลือก่อตัวเป็นค่ายกลเพื่อตามหาวิญญาณดวงที่สาม แน่นอนว่าวิธีพิเศษนี้บางส่วนที่แม้แต่วังหลินก็ไม่รู้จักนอกจากเหล่าทวยเทพที่นำทัพจากสี่ขุนพลผีเฒ่าจางไม่ขยับเขยื้อนสัมผัสวิญญาณเขาจับจ้องไปยังสี่ขุนพลเฝ้าดูสิ่งที่ฝ่ายกำลังค้นหา เขาไม่ได้ซ่อนความคิดตัวเองสี่ขุนพลรู้สึกได้แต่ไม่สนใจดูเหมือนพวกเขามีความสัมพันธ์บางอย่างกับผีเฒ่าจางไม่คิดมากเรื่องการถูกสอดแนมส่วนเซียนเต๋าสีรุ้งหลังจะออกมาจากทะเลเมคาจึงเรียกราชันและนางสนมเข้าพบพวกเขาพุ่งเข้าไปยังดินแดนชั้นในมุ่งหน้าเข้าหาดาราจักรฟ้ากระจ่างและเริ่มค้นหาอย่างละเอียด พวกเขาคล้ายจะใช้วิชารูปแบบหนึ่ง เป็นวิชาที่สร้างขึ้นเนื่องจากการต่อสู้ระหว่างดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกการตายของเหล่าเซียนนับไม่ถ้วนได้สร้างโอกาสให้แก่เซียนเต๋าสีรุ้ง วังหลินเองก็กำลังค้นหาวิญญาณดวงที่สามช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาวิธีใช้ใบเรือหน้าปีศาจและการควบคุมวิชามายาข้างใน มันต้องใช้เวลาแม้เขาจะร้อนใจแต่ก็ไม่ทางใดที่เร็วกว่า อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับการค้นหาวิญญาณดวงที่สามยังมีหนามที่อยู่ในใจเขาซึ่งเขาต้องดึงมันออกแม้เขาไม่สามารถดึงมันออกไปได้เขาก็ต้องรู้ว่าหนามนี้อยู่ที่ไหนและร้ายแรงขนาดไหนหนามที่ว่าก็คือเทียนหยุน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่วังหลินวางแผนกับเทียนหยุนแต่เป็นครั้งแรกที่เขาจะแก้ไขความยุ่งเหยิงตลอด หนึ่งพัน ปี เทียนหยุนไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกัน วังหลินนั่งอยู่นอกบ้านด้วยแววตาส่องสว่างเขาหลับตาจมดิ่งตัวเองในเศษเสี้ยววิญญาณของเทียนหยุนที่เขาเก็บมา เขาจะใช้วิญญาณดวงนี้เพื่อตามหาร่างดั้งเดิมของเทียนหยุนว่าอยู่ที่ไหนและสังหารเขาซะ หากเทียนหยุนยังอยู่เขาจะรู้สึกไม่สบายใจ คนผู้นี้เป็นตัวแปรสำคัญนอกเหนือจากวิญญาณดวงที่สามความคิดวังหลินคือการใช้วิญญาณอวตารของเทียนหยุนเพื่อพยากรณ์ว่าเทียนหยุนตัวจริงอยู่ไหนเขาหลับตาจึงเห็นสถานที่ที่เขาเอาไว้คุมขังวิญญาณอวตารของเทียนหยุน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาวังหลินได้ใช้วิญญาณอวตารเทียนหยุนเพื่อทำนายสถานการณ์ความเป็นความตายนับครั้งไม่ถ้วน และมันยังเป็นตัวช่วยสำคัญอย่างมากถ้าไม่ใช่เพราะเขารู้สึกถึงตัวตนเทียนหยุนเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่เขาคงไม่ต้องการไปร่วงเกิน อีกทั้งในใจเขานั้น ความลึกลับเทียนหยุนเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกจากคนอื่นเขาเป็นใครกันแน่และมีแผนการจะทำอะไรวังหลินนั้นใช้ความคิดประสานกับร่างอวตารของเทียนหยุนค่อยๆเริ่มการทำนาย วันเวลาผ่านพ้นไปวังหลินนั่งอยู่นอกบ้านไม่ขยับไปไหนความคิดจิตใจประสานกับเทียนหยุนอย่างสมบูรณ์เกิดเป็นภาพมายาว่าเขากลายเป็นเทียนหยุนเขาอยู่ที่ไหนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รู้สึกแบบนี้ความจริงแล้วตอนที่เขาต่อสู้กับเทียนหยุนก็รู้สึกแบบนี้ ขณะประสานเข้าไปวังหลินจึงค่อยๆสงบนิ่งแม้จะหลับตาทว่าแดนสวรรค์อยู่ในใจทุกสิ่งทุกอย่างในสวงสวรรค์อยู่ในสายตาเขาไม่มีสิ่งใดจะเล็ดลอดการพยากรณ์ของเขาไปได้ความรู้สึกแบบนี้อาจทำให้คนผู้นั้นขยายออกไปอย่างไร้ขีดจำกัด วังหลินคล้ายจะหลงลืมชื่อของตัวเองและกลายเป็นส่วนหนึ่งของเทียนหยุน ภายใต้การประสานกันครั้งนี้ สัมผัสวิญญาณวังหลินกระจายออกไปรอบร่างกาย ตัวเขาต้องการหาเทียนหยุนผ่านการเชื่อมต่อระหว่างร่างดั้งเดิมและร่างอวตารเทียนหยุนด้วยวิธีนี้ อย่างไรก็ตามเขาต้องประสานเข้ากับร่างอวตารของเทียนหยุนอย่างเต็มที่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ใช้วิธีนี้เขาคิดใคร่ครวญอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าจะมีอันตรายอันใดหรือไม่แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขณะที่วังหลินกำลังประสานเข้ากับร่างอวตารของเทียนหยุน มีอุกกาบาตหนึ่งลูกล่องลอยผ่านดาราจักรอัญเชิญนาที เทียนหยุนกำลังนั่งอยู่บนอุกกาบาตและเผยรอยยิ้ม ผมสีขาวของเขาประหลาดคล้ายเปล่งประกายให้บรรยากาศของเหล่าเทพทว่ารอยยิ้มเขาดูน่ากลัวมาก สายตาค่อยๆเปิดออกมาและเปล่งประกายรอยยิ้มจากมุมนั้นกว้างขึ้นสายตาดูเหมือนจะเจาะทะลุอวกาศมองทะลุดวงดาวผ่านแดนสวรรค์จนเห็นร่างที่กำลังนั่งอยู่ เจ้าคู่ควรจะเป็นศิษย์ของข้าจริงๆเจ้าไม่สามารถหนีพ้นอุ้งมือข้าไปได้ยิ่งเจ้ามีระดับบ่มเพาะสูงขึ้นเจ้ายิ่งจะช่วยข้าได้มากเท่านั้นข้าจะยิ่งได้ผลประโยชน์มหาศาลเอ๊ะเจ็ดแก่นแท้เยี่ยมเยี่ยมมากเทียนหยุนยิ้มและกำหมัดกลิ่นอายแก่นแท้แห่งเวรกรรมกระจายออกมาจากกำปั้น มันคือแก่นแท้เวรกรรมแก่นแท้เวรกรรมของจริง แขนซ้ายควบคุมชีวิตแขนขวาควบคุมความตายข้ารู้จักเป็นอย่างดี เทียนหยุนวางแขนซ้ายไว้บนเข่านอกจากแก่นแท้เวรกรรมแก่นแท้ที่สองปรากฏในฝ่ามือคือแก่นแท้แห่งชีวิตและความตายหลับตาคือเท็จลืมตาคือจริงเทียนหยุนหลับตาและลืมตาแก่นแท้แห่งจริงเท็จก็ปรากฏ สิ่งที่ทำให้น่าตกตะลึงยิ่งขึ้นคือมีเปลวเพลิงอยู่ในตาซ้ายของเทียนหยุน และมีประกายสายฟ้าในตาขวา พวกนี้ข้ารู้ข้าเองก็มีแก่นแท้สังหารเช่นกัน ใจกลางหน้าผากเทียนหยุนมีวังวนเลือนลางปรากฏข้างในมีเทียนหยุนชุดเทาอีกคน เยี่ยมมากข้ายอมรับทั้งหมดตอนนี้ก็เป็นแก่นแท้ที่เจ็ด ดวงตาเทียนหยุนส่องประกายม่านตาเต็มไปด้วยเส้นโลหิตเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเส้นโลหิตเหล่านั้นได้ปกคลุมดวงตาจนเกือบมิดเริ่มมีเขตอาคมปรากฏขึ้นอย่างไรก็ตามเขตอาคมในดวงตาต้องใช้เวลาอยู่บ้างเพื่อประสานเส้นโลหิตให้สมบูรณ์ใช้เวลาไม่นานเทียนหยุนก็เข้าใจแก่นแท้ของเขตอาคมได้สมบูรณ์ เส้นโลหิตในดวงตากลายเป็นกฎเกณฑ์ของโลกทำให้ตัวเองกลายเป็นโลกนี้ศิษย์เอ๋ยเจ้าทำให้อาจารย์ประหลาดใจจริงๆไม่มีใครคิดถึงวิธีนี้มาก่อนเยี่ยมมากเจ้าคู่ควรต่อการเป็นเด็กน้อยฝืนชะตาสวรรค์ที่ข้าใช้เวลาทำนายไปหลายปีแผนของข้าจะเสร็จสมบูรณ์ไปกับเจ้ามันจะเสร็จสมบูรณ์เทียนหยุนเลียริมฝีปากด้วยท่าทีตื่นเต้นสีหน้าแบบนี้หาได้ยากมาก ข้าปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งไว้เมื่อสองพันปีก่อนตอนนี้มันเบ่งบานแต่ไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลข้าต้องบำรุงมันอีกดวงตาเทียนหยุนนั้นส่องสว่างเขตอาคมจำนวนมากประสานเข้ากับเส้นโลหิตในดวงตาเพียงเวลาไม่นานเขตอาคมก็ได้ประสานไปถึงสามในสิบส่วนประสานกันต่อไปเรื่อยๆ ทว่าขณะนั้นท่าทางเทียนหยุนก็เปลี่ยนไปรอยยิ้มหายไปแม้กระทั่งเขตอาคมที่กำลังประสานกับดวงตาก็หยุดลง ณแดนสวรรค์แห่งใหม่ วังหลินนั่งอยู่นอกบ้านมาห้าวัน ตอนนี้เขาลืมตาฝืนบังคับให้แยกออกมาจากการประสานกับเทียนหยุน สีหน้าท่าทีมืดมนมองร่างตัวเองด้วยแววตาสงสัย ประหลาด ตอนข้าประสานกับวิญญาณเทียนหยุน ทำไมข้ารู้สึกเหมือนข้าสูญเสียแก่นแท้ไปบางส่วน วังหลินเริ่มคิดสังเกตเจ็ดแก่นแท้อย่างละเอียด แต่ไม่ว่าดูอย่างไรหาเหตุผลไม่ได้ จนทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ อย่างไรเสียความสงสัยยังอยู่ในใจ แก่นแท้ของข้าไม่ได้ลดลง แต่ทำไมข้ารู้สึกแบบนี้ หรือว่ามันคือภาพลวงตา วังหลินคิดและประสานกับวิญญาณเทียนหยุนอีกครั้ง เขาประสานอย่างช้าๆ แต่เมื่อกำลังประสานอย่างสมบูรณ์ ก็พลันฝืนหยุดประสานทันที และยืนขึ้น เขามีสีหน้าเยือกเย็นดุจน้ำแข็ง เขามองไปยังท้องฟ้าด้วยสายตาเยือกเย็น มีบางอย่างผิดพลาด ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ภาพลวงตา มีบางอย่างแปลกประหลาด เกี่ยวกับร่างอวตารเทียนหยุน วังหลินยกแขนขวาตีใส่หน้าผาก และดึงบางอย่างออกมา ควันสายหนึ่งร้อยออกมาจากหน้าผาก เปลี่ยนเป็นวิญญาณรูปร่างคล้ายเทียนหยุน วิญญาณของร่างอวตารเทียนหยุน นั่งนิ่งไม่ไหวติง ปัญหาคืออะไร วังหลินมองไปยังวิญญาณ ส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปค้นหา แต่ก็ไม่เจอสิ่งใด ซึ่งทำให้เขาสงสัยมากขึ้นไปอีก ไม่มีเบาะแส แก่นแท้ข้าไม่ได้ลดน้อยลง มันเป็นความรู้สึก หรือข้ารู้สึกผิดไปเอง ร่างอวตารนี้มีการเชื่อมต่อกับร่างดั้งเดิมของเทียนหยุนอยู่บางส่วน และข้าต้องการใช้มันเพื่อค้นหาเทียนหยุน แต่ทำไมข้ารู้สึกว่าร่างอวตารนี้และการเชื่อมต่อทั้งหมดเป็นแผนการเทียนหยุน จิตใจก็สั่นไหว เขาไม่อาจเชื่อในการคาดเดาตัวเองได้ ตอนที่อยู่ในดินแดนวิญญาณปีศาจ ข้าสังหารร่างอวตารเทียนหยุนด้วยวิชาแยกลาตี ใช้วิญญาณของเขาเป็นรางวัลสำหรับข้า หรือนั่นเป็นเจตนาของเทียนหยุนนี่ นี่ดูเหมือนน่าเหลือเชื่อเกินไป วังหลินนึกถึงเรื่องเมื่อตอนนั้น และไม่อาจพบเจอร่องรอยอันใดที่บอกว่าเทียนหยุนเป็นคนจัดฉาก พอมองวิญญาณอวตารเทียนหยุน สีหน้าจึงเปลี่ยนไป และยิ่งมืดมน เขาไม่เข้าใจมากขึ้นไปอีก และหายวับไปจากตรงนั้น เขาปรากฏตัวอีกครั้งทางตอนใต้ของแดนสวรรค์ เขาอยู่ใต้ภูเขาสูงที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะ สายลมเริ่มพัดมีละอองผลึกและเกล็ดหิมะอยู่ในสายลม เมื่อมันกระทบใส่ร่างกายคงหนาวเหน็บ วังหลินกระโจนเข้าหาภูเขา ทะยานขึ้นสู่ยอดเขา สายลมหนาวตีกระทบใส่ใบหน้า แต่ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้ เมื่อเข้าไปใกล้ภูเขาวังหลินจึงเห็นชิงสวง นางสวมชุดลาตรีสีแดง ดูท่าทีเยือกเย็น แววตามองโลกเบื้องล่าง ด้วยอารมณ์คิดถึง เบื้องหลังนางก็คือโจหยีที่ดูสงบ มองชิงซวงด้วยแววตาอ่อนโยนและความรัก ทั้งสองไม่ได้สังเกตการมาถึงของวังหลิน วังหลินก็ไม่ได้เข้าไปขัดจังหวะ จึงทะยานผ่านไป ที่นี่มีตำหนักสีขาวเต็มไปด้วยพลังเทพก่อตัวขึ้นจากวังวนยักษ์ในท้องฟ้า เห็นชัดว่ามันส่งต่อมาจากระยะไกล วังหลินก้าวออกไปแต่หยุดอยู่นอกตำหนัก ประตูของตำหนักแง้มเปิด ชิงหลินปรากฏตัวในชุดสีฟ้าดูคล้ายกับบัณฑิต หายากนักที่น้องวังหลินจะมาหาข้าสงสัยจริงเชียวว่าเจ้ามาหาด้วยเรื่องอะไร แม้ชิงหลินได้เคยพูดว่าอยากรับวังหลินเป็นศิษย์แต่พอเวลาผ่านไปเรื่องนี้กลับไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมา และดับบ่มเพาะวังหลินตอนนี้ ตัวเขาเอง ก็ทำได้แค่เปลี่ยนวิธีการเรียกวังหลินบ่งบอกถึงการเคารพอีกฝ่ายเท่ากันข้าเคยได้ยินว่าท่านรู้จักวิชาพยากรณ์พี่ชิงหลินข้าอยากขอให้ท่านช่วยข้าทำนายบางอย่าง ชิงหลินเห็นท่าทีวังหลิน ก็ถอนรอยยิ้มกลับมาตกลงข้าจะทำให้ดีสุดบอกข้าเลยว่าต้องการอะไร วิญญาณที่อยู่ในมือของข้าเป็นร่างอวตารของเทียนหยุนแห่งดาราจักรฟ้ากระจ่าง เทียนหยุนผู้นี้มีชื่อเสียงด้านการพยากรณ์และตอนนี้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งข้ากลัวว่ามีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเขา ข้าจึงต้องการค้นหาเขาผ่านวิญญาณของร่างอวตารแต่ว่า วังหลินพูดถึงตรงนี้ก็สะบัดมือวิญญาณอวตารเทียนหยุนก็ปรากฏ หลังดิ้นวังหลินเล่าสีหน้าชิงหลินจึงเคร่งเครียดดวงตาเป็นประกายมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือขอข้าดูวิญญาณดวงนี้หน่อย ชิงหลินยกมือขึ้นจับวิญญาณอวตารเทียนหยุนเพื่อดูชัดๆโอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ